สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดต บอนไซมะพร้าวสองหน่อนะ อันนี้ที่ดีเคยไปอัปเดตหลายครั้งแล้วแหละ ต้นนี้เป็นมะพร้าวแกงนะคะ วันนี้จะเอามาให้ดูว่าระวังนะคะ อีกหนึ่งตัวการ มันเป็น แมลงนะ นี่ เดี๋ยวนะ มันยังอยู่ไหม ทุกคนมันยังอยู่ไหมอ๋อมันหายไปแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงค่ะ มันยังอยู่นะ มันคือแมลงดำแหนมนะ ดำแหนมดำหนามเนี่ยแหละ นี่ ตัวการสำคัญเลย อย่าให้มันได้ ไปอยู่บนยอดนะ อย่าให้มันได้ไปอยู่บนยอดนะ ใบจะไหม้เลยนะคะ เนี่ย ใบจะไหม้เลย ตัวการร้ายอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวนะ มาให้ดูว่า ถ้าใบไหม้อย่างนี้นะ หามันให้เจอเลยนะคะ ไม่งั้นจะจะไม่รอดนะ นี่เห็นไหม ใบจะไหม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวดีให้ดูนี่ จะไหม้อย่างนี้ ระวังกันด้วยทุกคน ระวังกันด้วย ถ้าเกิดมีอาการปุ๊บรีบเลยนะ รีบตัดทิ้งเลย แล้วก็หาตัวมันให้เจอนะคะ โอเคไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวไปทำงานก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ